SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจพลังหญิงอย่างเรื่อง The Devil Wears Prada หรือนางมารสวมปราดาจะเป็นอย่างไรเมื่อหญิงสาวสุดเนิร์ดที่ไม่เคยสนใจเรื่องการแต่งตัว จะต้องมาทำงานให้กับนิตยสารแฟชั่นชั้นนำระดับโลก เพื่อเป็นใบเบิกทางให้ตัวเองไปสู่งานที่วางไว้ การปรับตัวและแรงกดดันต่างๆ จะทำให้เธอยอมถอดใจหรือเดินหน้าต่อ เราไปฟังพร้อมๆกันเลย เปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับแอนเดียแซกหญิงสาวที่ออกตามหาฝัน เธอเป็นเหมือนนักศึกษาจบใหม่ทั่วไป ที่ต้องออกตระเวนสมัครงานไปตามที่ต่างๆ เนื่องจากแอนเดรียมีความฝันอยากทำงานเป็นนักหนังสือพิมพ์ เธอจึงส่งจดหมายสมัครงานไปยังสำนักพิมพ์ต่างๆ หลายแห่ง แต่โชคร้ายที่ไม่มีแห่งใดตอบรับเธอกลับมาเลย วันหนึ่งแอนเดียก็ได้รับแจ้งเรียกตัวเข้ารับการสอบสัมภาษณ์จากสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่อย่าง Elias Clark ซึ่งเป็นนิตยสารและวารสารขายดีหลายฉบับที่ติดอันดับ top ของประเทศ แอนเดียรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเธอไปถึง เธอก็ได้พบว่างานที่ถูกเรียกมาสัมภาษณ์นั้น เป็นตำแหน่งงานผู้ช่วยของผู้ช่วยอีกที ให้กับมิแรนดาพริสลีย์บรรณาธิการบริหารของนิตยสารแฟชั่นอันดับหนึ่งอย่างรันเวย์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นตำแหน่งที่หญิงสาวนับล้านคนยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของมิแรนดาจะเป็นคนที่เข้มงวดกับหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก พนักงานในบริษัทต่างก็เกรงกลัวความขาวีนของเธอ ด้วยนิสัยเอาใจยากบวกกับความไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มิแรนดาจึงได้เปลี่ยนผู้ช่วยมาแล้วนับไม่ถ้วนเช่นกัน ซึ่งมันก็ทำให้แอนเดรียถึงกับหมดหวังที่จะสอบสัมภาษณ์นี้ผ่าน เพราะเธอไม่เคยสนใจเรื่องแฟชั่นมาก่อน รวมไปถึงเธอไม่เคยรู้จักอะไรเกี่ยวกับมิแรนดาเลย แต่แล้วด้วยบุคลิกที่แตกต่างจากคนอื่นๆของแอนเดรีย กลับทำให้มิแรนดาสนใจในตัวเธอขึ้นมา และตกลงรับเธอเข้าทำงานในทันที ในเย็นวันนั้นเพื่อนๆกับแฟนหนุ่มของแอนเดรียก็ได้มานั่งฉลองงานใหม่ของเธอที่บาร์แห่งหนึ่ง ทุกคนต่างแทบไม่เชื่อว่าสาวเนิร์ดผู้ซึ่งไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแฟชั่นอย่างเธอ กลับได้ทำงานที่นิตยสารแฟชั่นอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันกลับแอนเดรียพูดอย่างเป็นกังวลกับแฟนหนุ่มของเธอ ถึงเรื่องเสื้อผ้าที่ต้องใส่ไปทำงาน ว่าเธอไม่มีเสื้อผ้าแฟชั่นดีๆใส่เลย ซึ่งเขาก็ปลอบใจเธอด้วยคำพูดที่ว่า คนรับโทรศัพท์กับซื้อกาแฟจำเป็นจะต้องใส่ชุดราตรีทำงานด้วยหรือไง เช้าตรู่ของวันถัดมา ผู้ช่วยเบอร์หนึ่งเร่งโทรหาแอนเดรียเพื่อให้เธอรีบออกมาซื้อกาแฟ และเตรียมตัวเข้างานก่อนที่มิแรนดาจะมาถึงออฟฟิศแต่แอนเดรียที่เพิ่งปรับตัวในการทำงานเป็นวันแรกก็มาช้ากว่ามิแรนดาไปหลายนาที ผู้ช่วยเบอร์หนึ่งบอกกับเธอไปว่าเราทั้งสองมีหน้าที่คอยรับโทรศัพท์แต่แอนเดรียจะต้องคอยซื้อกาแฟในทุกๆเช้า และถ้าหากตัวผู้ช่วยเบอร์หนึ่งไม่อยู่ที่โต๊ะแอนเดรียจะต้องนั่งประจำโต๊ะของตัวเอง ห้ามไปไหนเด็ดขาด ผู้ช่วยให้เหตุผลไปว่า เมื่อคราวก่อนผู้ช่วยคนเก่าได้ทิ้งโต๊ะไป ทำให้มิเรนดาพลาดสายสำคัญ และในตอนนี้ผู้ช่วยคนนั้นก็ไม่สามารถออกไปหางานดีๆทำได้อีกเลย เนื่องจากมิเรนดาได้ดิสเครดิตเธอนั่นเอง ระหว่างที่แอนเดรียกำลังหัวหมุนกับงานใหม่ของเธออยู่นั้นไนเจลนักออกแบบคอลัมน์และสไตลิสต์คนสนิทของมิเรนดาก็ได้ถือรองเท้าแบรนด์เนมมาให้กับเธอ แอนเดรียที่เห็นดังนั้นก็ปฏิเสธที่จะรับมันไว้ แต่สุดท้ายเพราะสายตาดูถูกที่มองเข้ามาของมิเรนดาทำให้เธอต้องยอมใส่มันในทันที ขณะที่แอนเดรียมาพักกินข้าวกลางวัน เธอก็ได้พบกับไนเจลอีกครั้ง เขาพยายามจะบอกกับเธอไปว่าการกินตามอำเภอใจจะทำให้เธออ้วนขึ้นได้ แอนเดรียจึงได้บอกกับเขาไปว่ามีน่าล่ะสาวๆที่นี่ถึงไม่ยอมกินอะไรกันเลย แต่เธอไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร เพราะเธอตั้งใจจะไม่ได้อยู่ในวงการแฟชั่นนี้ตลอดไป ขณะนั้นมิเรนดาจะต้องซ้อมเพื่อเลือกชุดให้กับนางแบบของนิตยสาร ระหว่างที่กำลังครุ่นคิดกับการเลือกเข็มขัดที่ดูจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ แอนเดรียก็เผลอหลุดหัวเราะออกมา เธอไม่เข้าใจนิยามของแฟชั่นเลยแม้แต่น้อย และมันก็ทำให้มิเรนดารู้สึกหัวเสียขึ้นมาทันที มิเรนดาเริ่มพูดถึงเรื่องการแต่งตัวและความล้าสมัยของแอนเดรีย จนทำให้เธอถึงกับทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียว ในคืนนั้นแอนเดรียได้นำเรื่องเหล่านี้มาระบายให้กับแฟนหนุ่มของเธอฟัง เธอพูดถึงการวางตัวของเหล่าคนในวงการแฟชั่น ที่ต้องทำตัวคอยเอาใจมิเรนดาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจถึงความสำคัญของรายละเอียดเล็กๆ ที่คนเหล่านั้นให้ความสนใจกับมัน ก่อนจะบอกกับแฟนหนุ่มต่อไปว่า เธอต้องทนทำงานที่นี่ให้ได้1 ปี เพื่อที่จะไต่ไปทำงานอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ และเธอก็จะไม่ยอมให้มิเรนดาทำแผนนี้ของเธอพังแน่นอน เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าตำแหน่งงานผู้ช่วยนี้ทำให้แอนเดรียแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง เธอต้องคอยทำงานทุกอย่างที่มิเรนดาส่งมาให้ ไม่ว่างานนั้นจะเกี่ยวกับงานหรือเรื่องส่วนตัวของมิเรนดา แอนเดรียต้องรับไว้เองทั้งหมดแทนผู้ช่วยเบอร์หนึ่งที่มัวแต่จะคอยโยนงานจุกจิกให้เธอเสมอ แถมยังเอาเรื่องการแต่งตัวสุดเนิร์ดของเธอไปเมาส์ในที่ทำงานอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามแอนเดรียก็ได้เรียนรู้ว่าการทำงานในวงการแฟชั่นนั้น แม้ภายนอกจะดูสวยงามเลิศหรูอย่างไร แต่กลุ่มคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังล้วนแต่ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับออกมา และก็ดูเหมือนว่าความจุกจิกจู้จี้ร้ายกาจของมิเรนดากลับเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้นิตยสารรันเวย์ยังคงครองความนิยมเป็นอันดับหนึ่งอยู่ได้ หลายเดือนผ่านไปแอนเดรียรับมือกับงานได้เป็นอย่างดี และยังคอยจัดการธุระต่างๆล่วงหน้าให้กับมิเรนดาอีกด้วย ขณะที่แอนเดรียนัดกินข้าวกับพ่อของเธอในคืนวันศุกร์มิเรนดาก็ได้โทรเข้ามาบอกถึงเรื่องเที่ยวบินที่ถูกยกเลิกของเธอ เนื่องจากปัญหาสภาพอากาศ มิเรนดาเร่งบอกให้แอนเดรียหาเที่ยวบินใหม่ให้กับเธอในทันที เพราะเธอต้องรีบกลับไปให้ทันการแสดงโชว์ดนตรีของลูกแฝดในวันพรุ่งนี้ แต่แอนเดรียที่พยายามอย่างสุดความสามารถก็ไม่สามารถหาเที่ยวบินไหนให้กับมิเรนดาได้เลย และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้มิเรนดาไปดูการแสดงของลูกแฝดไม่ทัน แถมยังพานโกรธแอนเดรียที่ไม่สามารถรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองได้ และดูเหมือนว่ามิเรนดาจะคอยคาดหวังให้แอนเดรียทำตามในสิ่งที่เธอต้องการอยู่เสมอ ซึ่งเธอก็ต้องได้สิ่งนั้นมา เนื่องจากเหตุผลที่บอกไปว่าตัวเองได้เป็นคนจ้างให้แอนเดรียมาจัดการกับชีวิตของเธอขณะนั้นแอนเดรียที่กดดันจนแทบทนไม่ไหวก็ได้นำเรื่องต่างๆเหล่านี้มาระบายให้กับไนเจลฟังแอนเดรียบอกไปว่าเธอไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรอีกแล้วเพราะเมื่อเธอทำดีมันก็แค่นั้นมิเรนดาไม่เคยกล่าวชื่นชมเธอเลยแต่เมื่อเธอทำพลาดมิเรนดาก็จะซ้ำเติมเธอขึ้นมาทันทีซึ่งไนเจลก็แนะนำให้แอนเดรียลาออกจากงานไปซะเขาให้เหตุผลไปว่าเราหาคนมาแทนเธอได้ภายใน5นาทีก่อนจะบอกต่อไปว่าเราไม่มีเวลามานั่งคิดน้อยใจเรื่องพวกนี้กันหรอกนะเพราะเราต้องทำงานกับนักออกแบบและศิลปินระดับโลกมากมายและนี่ไม่ใช่แค่นิตยสารธรรมดาแต่มันคือไฟส่องทางจุดเริ่มต้นแห่งความหวังเขาเริ่มเล่าต่อไปว่าสมัยเด็กเขาเติบโตมากับพี่น้องผู้ชายที่ต้องซ้อมบอลในตอนกลางวันแต่พอตกดึกเขาต้องแอบอ่านรันเวย์ใต้ผ้าห่มพร้อมกับไฟฉายและนี่คือสาเหตุที่เขาได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้คนดังหลายคนเดินผ่านห้องโถงนี้มานับไม่ถ้วนทุกคนช่วยกันขับเคลื่อนนิตยสารนี้ไปด้วยกันอย่างทุ่มเทและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมมิเรนดาถึงไม่โอบกอดหรือจูบหน้าผากเพื่อแสดงความอ่อนโยนให้กับแอนเดรียนั่นเองและเมื่อแอนเดรียได้ปรับทัศนคติใหม่นี้เธอจึงขอร้องให้ไนเจลช่วยเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวของเธอเพื่อให้เหมาะกับงานผู้ช่วยบก.นิตยสารแฟชั่นชื่อดังนี้อีกด้วยและในเหตุการณ์นี้ไนเจลจึงได้ตัดสินใจพาแอนเดรียเข้ามายังห้องตัวอย่างเสื้อผ้าที่ถูกถ่ายงานไปแล้วเขาเริ่มเลือกเสื้อผ้าแบรนด์ชั้นนำต่างๆเพื่อเปลี่ยนบุคลิกใหม่นี้ให้กับเธอเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าในตอนนี้แอนเดรียไม่ใช่แค่ต้องปรับการทำงานของตัวเองให้เหมาะสมแต่เธอต้องยอมเปลี่ยนแปลงบุคลิกของตัวเองเพื่อให้เหมาะกับงานนี้อีกด้วยหลังจากที่เธอได้รับความช่วยเหลือจากไนเจลแอนเดรียก็ได้มาทำงานด้วยชุดเสื้อผ้าแฟชั่นแบรนด์ชั้นนำมากมายจนผู้ช่วยเบอร์หนึ่งและเพื่อนๆในที่ทำงานต่างพากันทึ่งในการเปลี่ยนแปลงของเธอรวมไปถึงมิแรนดาที่รู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อยเมื่อได้เห็นแอนเดรียจับ match เสื้อผ้าของตัวเองได้อย่างมืออาชีพวันเวลาผ่านไปจากหญิงสาวสุดเนิร์ดก็กลายเป็นสาวแห่งวงการแฟชั่นชั้นนำเต็มตัวไปในทันทีเธอมั่นใจมากขึ้นในที่ทำงานแถมยังไม่ต้องคอยกลัวมิแรนดามาตำหนิเธอถึงเรื่องการแต่งตัวอีกด้วยแอนเดรียทุ่มเทให้กับงานเป็นอย่างมากจนเธอนั้นเริ่มจะไม่มีเวลาให้กับแฟนหนุ่มและเพื่อนๆของเธอและดูเหมือนว่าด้วยบุคลิกที่เปลี่ยนไปมันทำให้แอนเดรียกลายเป็นสาววัตถุนิยมไปโดยปริยายซึ่งแฟนหนุ่มก็พยายามจะเตือนเธอเรื่องนี้อยู่หลายครั้งแต่แอนเดรียที่ทุ่มเททุกอย่างให้กับมิเรนดาก็ไม่สนใจในคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อยขณะที่แอนเดรียกำลังพูดคุยกับเพื่อนๆในบาร์มิเรนดาก็ได้โทรมาไหว้วานให้เธอไปเอาตัวอย่างงานจากดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างเจมส์โฮลซึ่งในเหตุการณ์นี้แอนเดรียก็ได้รู้จักกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคริสเตียนทอมสันเขาเป็นนักเขียนคอลัมน์ชื่อดังที่เป็นไอดอลของเธออีกด้วยและเมื่อคริสเตียนได้รู้ว่าแอนเดรียทำงานเป็นผู้ช่วยให้กับมิเรนดาเขาก็บอกกับแอนเดรียไปว่านั่นนับเป็นโชคร้ายของเธอที่ได้ทำงานกับคนแบบนั้นเพราะเธอดูฉลาดและน่ามีงานทำที่ดีกว่านี้นั่นเองในตอนนี้แอนเดรียดูจะจัดการชีวิตที่ยุ่งเหยิงของมิเรนดา ให้เข้าที่เข้าทางได้เป็นอย่างดี จนมิแรนดาเอ่ยให้แอนเดรียนำหนังสือต้นฉบับไปส่งให้เธอที่บ้าน ซึ่งผู้ช่วยเบอร์หนึ่งก็เคยได้บอกไว้ว่ามิแรนดาจะไม่ยอมให้ใครเข้าบ้าน จนกว่าเธอจะไว้ใจคนคนนั้นจริง ๆ และมันก็ทำให้แอนเดรียรู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก ที่ความพยายามของเธอนั้นได้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นแล้วนั่นเอง ซึ่งขณะนั้นผู้ช่วยเบอร์หนึ่งจึงได้แนะนำให้แอนเดรียถึงการปฏิบัติตัวขณะที่เอาหนังสือไปให้กับมิแรนดาที่บ้าน เธอบอกไปว่าให้ทำตัวเหมือนมนุษย์ล่องหน วางหนังสือไว้บนโต๊ะที่มีดอกไม้ และรีบกลับออกมาให้เร็วที่สุด เพราะมิแรนดารักความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างมาก แต่เมื่อมาถึงบ้านของมิแรนดา แอนเดรียก็รู้สึกสับสนขึ้นมาทันที เพราะโต๊ะที่มีดอกไม้มีเกือบทุกที่ในบ้าน ขณะนั้นสองแฝดก็แกล้งบอกให้เธอนำหนังสือขึ้นมาชั้นบน แอนเดรียที่ทำตัวไม่ถูกก็รีบเดินเอาหนังสือขึ้นไป เธอได้พบกับมิแรนดาที่กำลังถกเถียงปัญหาชีวิตกับสามีเธออยู่ และเมื่อทั้งสองได้สบตากัน แอนเดรียก็รีบวางหนังสือไว้ที่พื้น และรีบกลับออกไปในทันที วันถัดมาผู้ช่วยเบอร์หนึ่งได้พูดตักเตือนในเรื่องที่เมื่อคืนแอนเดรียได้ทำลงไป เธอบอกไปว่าถ้าหากแอนเดรียโดนไล่ออก แผนไปงานปารีสแฟชั่นวีคของเธอกับมิแรนดาจะต้องล่มสลายแน่ๆ เพราะเธอจะต้องคอยอยู่ทำงานที่นี่ หากไม่มีคนมาอยู่แทนเธอ ขณะเดียวกันมิแรนดาก็ได้เรียกให้แอนเดรียไปเข้าพบ เธอบอกกับแอนเดรียไปว่า เธอต้องการหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ต้นฉบับล่าสุดที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์ให้กับลูกแฝดของเธอภายในวันนี้เท่านั้น แอนเดรียเริ่มครุ่นคิดอย่างหนัก เพราะมันไม่มีทางจะเป็นไปได้เลย ที่เธอจะเอาต้นฉบับนั้นมาได้ ทั้งๆที่มันยังไม่ได้ตีพิมพ์ และมันก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มิแรนดาจะพยายามหาเรื่องไล่แอนเดรียออกอยู่เป็นในๆอีกด้วย ขณะนั้นแอนเดรียก็พยายามจะติดต่อกับทุกสำนักพิมพ์ที่เธอรู้จักเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ไม่มีใครสามารถให้ต้นฉบับนี้กับเธอได้เลย แต่แล้วไม่นานแอนเดรียก็ได้หาต้นฉบับมาได้ จากการช่วยเหลือของคริสเตียนนักเขียนคอลัมน์ชื่อดัง ที่เขาบังเอิญรู้จักกับคนออกแบบปกหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งมันก็ทำให้มิแรนดารู้สึกทึ่งในตัวของแอนเดรียเป็นอย่างมาก ที่เธอสามารถรับมือจัดการกับปัญหาที่ได้รับแรงกดดันนี้ได้เป็นอย่างดี วันหนึ่ง ขณะที่แอนเดรียเตรียมแผนที่จะไปฉลองงานวันเกิดของแฟนหนุ่มกับเพื่อนๆของเธอที่ได้นัดกันไว้หลังเลิกงาน เธอก็ถูกมิแรนดาสั่งให้ไปงานเลี้ยงการกุศลกับเธอในคืนนี้อีกด้วย เพราะผู้ช่วยเบอร์หนึ่งเกิดมีอาการป่วยขึ้นมาทำให้แอนเดรียที่ไม่ทันจะได้ตั้งตัวต้องจำใจไป เนื่องจากมิแรนดาไม่สามารถจดจำแขกในงานที่เดินเข้ามาทักทายเธอได้ทุกคน ซึ่งมันก็ต้องมีเหล่าผู้ช่วยคอยบอกเรื่องนี้ให้กับเธอ และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้แอนเดรียพลาดงานวันเกิดของแฟนหนุ่มไป ซึ่งเขาก็รู้สึกน้อยใจเธอเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากที่แอนเดรียทุ่มเททุกอย่างให้กับงาน เธอก็ไม่มีเวลาให้กับคนใกล้ตัวอีกเลย ในคืนหนึ่งขณะที่แอนเดรียเอาหนังสือต้นฉบับมาส่งให้กับมิเรนดาที่บ้าน เธอก็ได้รู้ว่าผู้ช่วยที่จะได้ไปงานปารีสแฟชั่นวีคนั้นก็คือตัวเธอเอง โดยคำบอกกล่าวของมิเรนดา ซึ่งมันก็ทำให้แอนเดรียรู้สึกลำบากใจเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้ผู้ช่วยเบอร์หนึ่งพูดย้ำถึงเรื่องงานนี้อยู่เสมอ ว่ามันคือความฝันสูงสุดของเธอ และมันก็ทำให้แอนเดรียบอกกับมิเรนดาไปว่าเธอทำมันไม่ได้จริงๆ แต่มิเรนดาก็ได้พูดเชิงบังคับแอนเดรียไปว่าจะยอมทิ้งงานหรือยอมร่วมทำงานไปกับเธอ เพื่อเป็นใบเบิกทางให้กับงานอื่นๆในอนาคตของแอนเดรียลองตัดสินใจเอาเอง และเมื่อแอนเดรียได้ยินเช่นนั้น เธอก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถปฏิเสธในงานนี้ได้เลย เช้าวันถัดมามิเรนดาได้เร่งบอกให้แอนเดรียโทรบอกเรื่องนี้ให้กับผู้ช่วยเบอร์หนึ่งได้รับรู้ และในเหตุการณ์นี้ก็ต้องจบลงอย่างง่ายดายเมื่อผู้ช่วยเบอร์หนึ่งที่กำลังรับโทรศัพท์ของแอนเดรียพร้อมกับหิ้วของมากมาย และไม่ทันระวังตัวตอนข้ามถนนกลับดันโดนรถชนเข้าอย่างจัง และดูเหมือนว่าสภาพของเธอในตอนนี้จะไม่สามารถไปงานปารีสแฟชั่นวีคได้อีกเลย ขณะนั้นแอนเดรียจึงได้นำเรื่องนี้มาบอกกับผู้ช่วยเบอร์หนึ่งที่โรงพยาบาล ซึ่งเธอก็รู้สึกหัวเสียที่แอนเดรียไม่ยอมปฏิเสธเรื่องนี้กับมิเรนดา ทั้งๆที่ตอนแรกแอนเดรียเคยบอกไปว่าเธอไม่สนใจเรื่องแฟชั่น แต่ตอนนี้เธอกลับได้ไปงานปารีสแฟชั่นวีคแทนผู้ช่วยเบอร์หนึ่งไปเสียแล้ว เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่า ในตอนนี้แอนเดรียได้มีปัญหากับแฟนหนุ่มของเธอทันที หลังจากที่เขาได้รู้ว่าเธอนั้นกำลังจะต้องเดินทางไปที่ปารีสเพื่อร่วมงานแฟชั่นวีคเขาเริ่มระบายความอัดอั้นของตัวเองออกมา ถึงเรื่องที่เธอกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นคนพวกนั้น ซึ่งแอนเดรียก็ให้เหตุผลไปว่าทุกอย่างมันจำเป็นกับเธอจริง ๆ และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ทั้งสองได้ตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์กันสักพักเพื่อออกไปใช้ชีวิตของตัวเองตามที่ต้องการ ภาพตัดมาที่ปารีสแอนเดรียได้เข้าชมงานเดินแบบเสื้อผ้าของเหล่าแบรนด์ชั้นนำมากมาย รวมไปถึงได้พบปะกับสื่อมวลชนต่างๆ จากทั่วโลกอีกด้วย ดูเหมือนว่าโลกของเธอในตอนนี้จะเปลี่ยนไปแล้ว และความฝันในการเป็นนักเขียนคอลัมน์ข่าว ก็ดูจะเล็กลงไปทุกที ขณะนั้นคริสเตียนที่มาร่วมงานนี้ด้วย ก็พยายามจะเข้ามาจีบเธอ ซึ่งมันก็ทำให้แอนเดรียวางตัวไม่ถูก เพราะเธอเพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มของเธอได้ไม่นาน ขณะที่กำลังเข้ามาแจ้งชื่อแขกในงานให้กับมิเรนดา แอนเดรียก็ได้รู้ว่ามิเรนดากำลังจะหย่ากับสามี เธอเสียใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก แต่เธอก็แคร์สายตาของเหล่านักข่าวมากกว่าเรื่องส่วนตัวของตัวเอง เพราะคนที่ประสบความสำเร็จอย่างเธอ ไม่น่ามีชีวิตครอบครัวที่ล้มเหลว เธอเริ่มตัดพ้อกับแอนเดรียถึงเรื่องการหย่าอีกครั้ง ที่พวกนักข่าวจะประโคมเรื่องนี้ให้เธอดูแย่เหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมา และมิเรนดาก็ต้องแบกหน้าสู้กับสังคมที่กระหน่ำซ้ำเติมเธออีกครั้ง ซึ่งมันก็ไม่ยุติธรรมกับลูกๆของเธอเลย ที่ต้องมารับรู้เรื่องเหล่านี้ เมื่อแอนเดรียได้ยินดังนั้น เธอก็รู้สึกเห็นใจมิเรนดาขึ้นมาทันที แต่ขณะที่เรื่องเศร้ายังไม่ทันจบ มิเรนดาก็เปลี่ยนไปพูดถึงเรื่องโต๊ะงานเลี้ยง และแขกในงาน ว่าเธอจะจับใครนั่งกับใคร เพื่อสร้างภาพให้กับตัวเอง แอนเดรียที่ยังเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน เธอก็รู้สึกฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา ดูเหมือนวงการนี้ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คนภายนอกได้เห็นมัน ในตอนนี้แอนเดรียเริ่มหวนคิดถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเธอต้องการอะไรกันแน่ ขณะนั้นไนเจลก็ได้เข้ามาในห้องของแอนเดรียเพื่อขอตารางงานของมิแรนดา เขาได้บอกข่าวดีของเขากับแอนเดรียไปว่าเจมส์โฮสดีไซเนอร์ชื่อดังกำลังจะตั้งบริษัทใหม่เพื่อสร้างแบรนด์ชั้นนำของตัวเอง ซึ่งไนเจลก็จะได้ถือหุ้นในครั้งนี้จากการแนะนำของมิแรนดา เขารู้สึกตื่นเต้นกับมันอยู่ไม่น้อย เพราะตัวเขาเองจะได้นั่งแทนผู้บริหารและไม่ต้องลำบากเหมือนทุกวันนี้ ซึ่งเขาก็จะได้ใช้ชีวิตของตัวเองจริงๆสักที ในคืนนั้นแอนเดรียได้มานั่งดินเนอร์กับคริสเตียน หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ไปเที่ยวชมเมืองปารีสและจบค่ำคืนอันแสนหวานนี้ด้วยกันในห้องนอนของเขา เช้าวันถัดมาขณะที่แอนเดรียกำลังหาเสื้อผ้าด้วยความเร่งรีบ เพราะในตอนนี้เธอกำลังจะไปทำงานสาย แต่แล้วจู่ๆสายตาของเธอก็ไปเห็นต้นฉบับของปกนิตยสารรันเวย์เข้า เธอได้ถามเรื่องนี้กับคริสเตียนทันที ซึ่งเขาก็ได้บอกกับเธอไปว่า เธอยังไม่รู้อีกหรอว่าในตอนนี้คุณเรวิดประธานบริษัทเอเลียสคลาร์กกำลังจะเปลี่ยนบก.คนใหม่ให้มาแทนมิเรนดา ซึ่งคริสเตียนเองก็ได้เป็นหนึ่งในคนที่คอยช่วยดูแลการเขียนบทความให้กับบรรณาธิการนี้อีกด้วย เขาให้เหตุผลไปว่าบก.คนใหม่นี้มีอายุที่เด็กกว่า และเธอมีแนวคิดที่สดใหม่ แถมยังถูกจ้างมาในค่าตัวที่ถูกกว่ามิเรนดาอยู่หลายเท่า แอนเดรียที่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ก็รู้สึกอึ้งกับสิ่งที่ได้ยินเป็นอย่างมาก เธอบอกกับคริสเตียนไปว่าทั้งชีวิตของมิเรนดาคือรันเวย์ หลังจากนั้นแอนเดรียจึงได้ตัดสินใจจะนำข่าวนี้ไปแจ้งให้กับมิเรนดาได้รับรู้ในทันที แต่เมื่อมิเรนดาได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดเธอก็แสดงอาการหูทวนลมขึ้นมา ซึ่งแอนเดรียก็รู้สึกประหลาดใจมากที่เห็นมิเรนดาแทบจะไม่แสดงอาการใดๆออกมาเลย ภาพตัดมาที่งานเลี้ยงมิเรนดาเป็นคนรับหน้าที่ประกาศทิศทางของบริษัทรวมไปถึงการโยกย้ายบุคลากรต่างๆของรันเวย์ ซึ่งขณะนั้นไนเจลก็รู้สึกตื่นเต้นกับการที่มิเรนดากำลังจะประกาศการเป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่ในบริษัทของเจมส์แต่แล้วไนเจลกลับต้องผิดหวังเมื่อมิเรนดาได้บอกชื่อหุ้นส่วนคนใหม่นั้นเป็นชื่อหญิงสาวที่เกือบจะได้เป็นบก.แทนมิเรนดา และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เราได้รู้ว่ามิเรนดาได้รู้เรื่องที่เธอจะถูกเขี่ยออกจากการเป็นบก.ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เธอจึงได้วางแผนตีสนิทกับสาวคนนั้นพร้อมเกลี้ยกล่อมให้คุณเรวิดเจ้าของบริษัทส่งตัวหญิงสาวที่จะมาแทนเธอไปบริหารงานในบริษัทใหม่แทนที่ของนายเจล ซึ่งมันก็เป็นเหมือนการหักหลังนายเจลเพื่อให้ตัวเองไม่ถูกไล่ออกนั่นเอง ขณะที่แอนเดรียกำลังนั่งรถกับมิเรนดาเพื่อไปร่วมงานอื่นต่อ มิเรนดาก็ได้กล่าวชื่นชมแอนเดรียถึงเรื่องที่เธอมีความพยายามจะบอกเรื่องเหล่านี้ให้กับมิเรนดา เธอบอกต่อไปอีกว่าเธอมองเห็นตัวเองในตัวของแอนเดรีย และเมื่อแอนเดรียได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดนั้น ความคิดของเธอที่มีต่อมิเรนดาก็แปรเปลี่ยนไปในทันที เธอบอกกับมิเรนดาไปว่าเธอไม่อยากเป็นเหมือนมิเรนดาแน่นอน และเมื่อรถจอดมาถึงงานที่เต็มไปด้วยสื่อมวลชนมากมายที่มาต้อนรับมิเรนดา แอนเดรียจึงได้ตัดสินใจใช้จังหวะนี้ทิ้งมิเรนดาไว้ในงานนั้น และเดินจากออกมาในทันที เพราะในตอนนี้แอนเดรียรับเรื่องจอมปลอมต่างๆเหล่านี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว และเมื่อมิเรนดาได้รู้ว่าแอนเดรียนั้นได้หนีเธอไป เธอก็ทำตัวไม่ถูกขึ้นมาทันที ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวหลังจากนี้มิเรนดาจะต้องเป็นคนรับมือแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านี้ด้วยตัวเอง อย่างเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียว หลังจากเหตุการณ์นี้ได้ไม่นาน แอนเดรียก็ได้ตัดสินใจกลับมาหาอดีตแฟนหนุ่มของเธอ และบอกไปถึงเรื่องงานที่เขาเคยเตือนเธอมาโดยตลอด ว่ามันเป็นเหมือนที่เขาพูดไว้ทุกอย่าง แอนเดรียกล่าวขอโทษเขาในทันที และทั้งสองก็กลับมาทำความเข้าใจกันใหม่อีกครั้ง ในตอนนี้แอนเดรียได้เริ่มทำตามความฝันของตัวเองใหม่ เธอได้มาสัมภาษณ์งานที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ ซึ่งขณะนั้นบกที่สอบสัมภาษณ์ก็ได้บอกกับแอนเดรียไปว่า เขาได้โทรไปเช็คกับทางรันเวย์ถึงเรื่องของเธอ และมิเรนดาก็ส่งแฟกซ์กลับมา บอกกับบกคนนั้นไปว่า ในบรรดาผู้ช่วยของเธอทั้งหมดแอนเดรียคือความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ และเมื่อแอนเดรียได้ยินเช่นนั้น เธอก็คิดขึ้นมาทันทีว่า เธอจะไม่ได้งานนี้แน่ๆ แต่แล้วบกสำนักหนังสือพิมพ์ก็ได้บอกกับเธอไปว่า เขาคงเป็นไอ้งั่งแน่ๆ ถ้าไม่จ้างเธอ เพราะแอนเดรียคงจะไปทำอะไรให้มิเรนดาถูกใจมากๆเป็นแน่ เธอถึงได้เจ็บใจขนาดนี้ หลังจากนั้นแอนเดรียก็เดินออกมาจากสำนักงานด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขเป็นอย่างมาก ในตอนนี้เธอจะได้เริ่มงานในฝันของเธอจริง ๆ แล้วสักที ขณะที่กำลังเดินไปตามถนนของเมืองนิวยอร์ก แอนเดรียก็ได้บังเอิญพบกับมิเรนดาที่กำลังจะก้าวขึ้นรถอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกครั้ง ทั้งสองได้หยุดมองหน้ากัน ซึ่งแอนเดรียก็ได้โบกมือทักทายเธอไป แต่มิเรนดาที่วางมาดเธอก็ก้าวขึ้นรถไปแบบไม่สนใจแอนเดรีย และเมื่อแอนเดรียที่กำลังจะเดินจากไป สายตาของมิเรนดาที่จ้องมองอยู่ในรถก็รู้สึกชื่นชมแอนเดรียขึ้นมาทันที ในใจลึกๆ เธอก็อยากกล้าหาญให้ได้เหมือนกับแอนเดรีย แต่ตัวเธอก็มาไกลเกินกว่าที่จะปีนลงจากหลังเสือนี้ไปเสียแล้ว และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังเรื่อง The Devil Wears Prada หรือนางมารสวมปราดา ถ้าหากจะต้องเจอเจ้านายแบบในหนัง เพื่อนๆจะมีวิธีการรับมืออย่างไร ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ